พี่เดีย ผมอยากรู้เบอร์แล้วว่า
โทรศัพท์เนี่ยหยิบมาเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงนี้นะคะ
ฮะ
เราจะมีสิ่งดีๆมาแนะนำค่ะ ซึ่งจะแนะนำโดยสาวสวยหุ่นดี ผิวกระเด้ง
ผิวใส นะฮะผิวก็เด้งได้ด้วยอยากไปโดนผิวจัง
กระเด้ง
อยากกระเด้งด้วยจังเลย
เลยเนี่ย
ต้องตามไปดูฝั่งนู้นว่าผิวกระเด้งเนี่ยเป็นยังไง
เป็นยังไงเนาะสวัสดีคร
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราต้องต้อนรับหน่อยดีไงกระเด้งเลย
ผิวกระเด้งอ่ะชอบมากเลยอะผิวกระเด้ง
เรากระเด้งก่อนไหม
ซี <laughs> ซีกระเด้งยุดหยุดเลยนะ
ผิวยังไงผิวกระเด้งอ่ะ
วันนี้คุณซีคุณสามา
อ่า
ใช่แล
ค่ะ
แนะนำกันห้น่อยเนาะ
วค่ะ
ค่ะ
คือเห็นได้บอกว่าได้ลองทานกันสักพักหนึ่งแล้ว
ใช
ใช่
่
ผลมันเป็นยังไงไหนเล่าซิ
ค่ะ
ทานกันเองก็คือจริงๆแล้วอ่ะก่อนหน้านี้คือถ้าพื้นฐานแนมอ่ะเป็นคนไม่ขาวอยู่แล้วเป็นคนเขาเรียกว่าชอบทุกอย่างที่เป็น
ครับ
adventure หรือว่าพอเราเข้าวงการเนี่ยค่ะแสงนีออนหรือไปถ่ายแล้ว
อืม ใช
โดนเต็มเต็ม
่
ใช่คือเอาเป็นว่าเมื่อก่อนหนูดำแหละผิวมันจะคล้ำๆอุ้ยตายแล้ว
อุ้ยนี่ใช่เหรอ
อันนี้มีการเปรียบเทียบให้ดูว่าคนอ้วนอย่างเราแล้วก็ดำด้วยแล้วมีรูปเพื่อนมาด้วย
นะ อันนี้นะวันนั้นคือตอนที่อยู่ AF1 เลยใช่ไหมอ๋อ
ใช่คือมันผิวอ้วนด้วยแล้วดำด้วยอะไรด้วยเพราะว่าไม่เคยดูแลตัวเองเลยไม่
ครับ
อืม
เคยแล้วเป็นคนไม่ชอบทากันแดดด้วยนะผิวชั้นนอกก็ไม่มีการบำรุงมันก็เลยคล้ำมาตลอดเวลาก่อนที่จะได้มาเจอตัวนี้พี่เป้
ค่ะ อืม ใช
อ่า
ใช่แล้วพอผอมลงไง
่ค่ะ
อืม
แล้วเขาก็พอผอมลงแล้วถ้ายังมันคล้ำอยู่มันก็ไม่โอเคก็เลยแบบว่ามีคนแนะนำให้ทาน
ก็สวยขึ้น เออ ใช่อะ
ก็ได้ทานของ
ค่ะ แล้วก็ส่วนของสาเนี่ยก็คือสาเป็นคนดำง่าย
ครับ
คือเป็นคนผิวขาวอยู่แล้ว แต่ว่าเป็นคนพอโดนแสงแบบนี้ปั๊บเนี่ยก็จะดำง่าย
ค้ำเลย
ใช่ แล้วเวลาที่เราแบบจะทากันแดดอย่างเงี้ยซ้ำๆกันตลอดเวลาทั้งวันอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะ
เหนื่อยเนาะ
เหนียวอะ
ว่าแต่งหน้าเนี่ยมันก็แต่งหน้าครั้งเดียวถูกไหมคะ แล้วคราวนี้เอ้ยเราจะทำไงดี คราวนี้ก็มีคนแนะนำ Nutroxsun มา แล้วก็บอกว่าพอทานไปแล้วเนี่ยมันจะบล็อกเลย แล้วมันจะกันแดดให้ด้วย บอกเอ้ยเท่ดีอ่ะ
ใช่
ทานแล้วก็บล็อกด้วยกันแดด
คือคอลลาเจนก็บล็อก
ใช่
ด้วย
กันแดดด้วย
คือจริงๆแล้ว Nutroxsun เนี่ยมันเป็นนวัตกรรมใหม่เลยคือมันคือคอลลาเจนแบบกันแดด
เหรอ
ก็คือง่ายๆคือกันแดดแบบดื่มได้อะพี่เป้
ใช
เออนี่ก็
คื
่
แปลกอ่ะ
อปกติถ้าสมมติว่าเราอยากกันแดดเราก็ต้องทาครีมโอเคทาครีมทาได้อยู่แล้วไม่เป็นไรแ
ใช่ เออ
ค่ะ
ต่ว่าการแค่ผิวชั้นนอก
อ่า
แต่ว่าพอเราดื่ม Nutroxsun เข้าไปเนี่ยมันเข้าไปกันถึงผิวชั้นใน
เหรอ
ใช
ข้างล่างเข้าไปต้านอนุมูลอิสระต่างๆให้เมื่อรังสี
่
UV มาโดนผิวเราปุ๊บเนี่ยเราจะเขาเรียกว่าไม่คล้ำง่าย
อื
ผิวเราจะไม่แสบไม่ไหม้ไม่เกรียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม ถูกต้อง
เฮ้ยดีนวัตกรรมที่ดีมากเลย
ทำให้ผิวแข็งแรงจากภายใน
ดีไหมคะ ดีมากไหมคะดีมากชูป้ายค่ะ
ดีดี
แต่ต้องบอกก่อนเพราะว่าเมื่อกี้บอกให้กดโทรศัพท์ปุ๊บแล้ว
โทรเลย
ใช
เดี๋ยวแล้วเบอร์อะไรล่ะไม่รู้กันอีกอะไรอย่างงี้
่ ถูกนี่เบอร์นี้เลยนะคะ 1607
ครับ
1607
นะคะ นี่
1607โทรเลยนะฮะ
โทรเลย
ต้องเบอร์นี้เบอร์เดียวนะพี่เป้เพราะว่าเบอร์นี้ส่งฟรีทั่วประเทศเบอร์เดียวเท่านั้นด้วย
ใช่ เบอร์อื่นไม่มีนะคะ
ใช่แล้ว
แต่ถ้าจะให้โทรเนี่ยมันก็ต้องมีอะไรดีๆบอกกันด้วย
ใช่ถูกต้องเขาบอกว่าเขาไม่บอกเรา
แน่นอน
เขาจะบอกกับคนที่โทรเข้าไปเท่า
เท่านั้นเหรอ
มีโปรโมชั่นพิเศษที่แบบเด็ดมากๆเลยต้องโทรเข้าไป
นั้น ใช่ค่ะถูก
ถึงจะรู้
ใช่แล้ว
จะรู้
เฮ้ย
1607
เก๋
เอามาบอกก่อนแล้วหลายๆคนถามว่าแล้วมันดียังไง
อ่า มี
มันมีอะไร
เล่าสิ
ส่วนผสมอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนผสมยังไงบ้าง
ส่วนผสมที่สาชอบเลยนะคะ นั่นก็คือคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึก 10,000 มิลลิกรัม
คอลลาเจนมันก็ช่วยผิวของเราด้วยเนาะ
ใช
ใช่ถูกต้
่
อ๋อ
อง
มันซ่อมแซมส่วนที่สึกกร่อ
มันก็ดีอยู่แล้ว
แล้วมันยัง
อ่า
ทั้งหมด
ไงมันเด้งด้วยใช่ไหมอ่ะเด้งสิ
มันแดงด้วย มันฝ้ากระจุดด่างดำมันทำให้เรา
เด้งไหมเด้งไหมเด้งไหม
ผิวเรามันดูแต่งตึงขึ้น
<laughs> อันนี้ดูแดนซ์ครับผม
<laughs> กระจ่างใสขึ้น
เออ ค่ะแล้วก็เป็นแบบรูปแบบของไตรเพปไทด์ด้วย
คือแบบ ใช
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเป็นไตรเพปไทด์ปั๊บเนี่ยพอเข้าสู่ร่างกายเนี่ยมันจะดูดซึมได้อย่างเร็ว
่
อ่
มาก เพราะฉะ
คือ
า
นั้นเนี่ย
มันเข้าไปแบบทำปฏิกิริยาได้เร็ว
ใช่ใครที่ดำง่ายอย่างสาเนี่ยแป๊บเดียวผ่องใสเลย
อ
ใช่ มันดูกระจ่าง
กระจ่า
ืม
ใสขึ้น
งใสใช่แล้วค่ะ
นั่นคือส่วนดีของคอลลาเจนละ
ใช่หนักๆแน่น
ใช่ค่ะ
ๆ เลยยังไม่หมดนะคะ เรายังมีสารต้านอนุมูลอิสระก็คือ
อืม
โรสแมรี่แล้วก็พืชตระกูลซีตรัส
จะ
ครับ
แล้วสองอย่างนี้ค่ะพี่เป้คุณผู้ชมเมื่อมาอยู่รวมกันมันเป็นสารกันแดด
อ๋
อย่างดีเลย
ใช่อย่างดีเลยใช่ที่เราบอกไป
อที่บอกเมื่อกี้
พอเราได้สารกันแดดที่อยู่ใต้ผิวหนังของเราแล้วอย่างที่บอกเลยว่า พอเข้าไปปุ๊บมันก็จะผลักรังสี UV ต่างๆจากทุกแสงเนี่ยออกไปจากร่างกายเราทำให้
อืม
ค่ะ
ผิวเราแข็งแรงแล้วก็ไม่แสบไม่ไหม้อย่างผิวเขาเรียกว่าแสงอย่างเงี้ยพี่เป้
อืม ครับ
ก็คลำได้นะ
ใช
อืมอุ้ยดำเลย
ไม่ใช่ว่าต้อง
่
แหละ
แดดอย่างเดียว
ดำ
พวกแสงนีออนทั้งหมดเนี่ยเรากันได้หมด
เออ ครับ
ค่ะ
ยังไม่หมดอีกนะของเรายังมีวิตามินซี
ยังมีอีกเยอะค่ะ
พอผมเห็นว่ามันเป็นดูส้มๆด้วยใช่
วิตามินอ e
ใช
ไหม
ใช่แล้ววิตามินซีมาเจอคอลลาเจน
่
มันทำให้การทำงานของมันเนี่ย double ขึ้นไป
อ๋อ
ทำงานได้ดียิ่งขึ้น
ค่ะ
แล้วพอบอกรสส้มใช่ไหมพี่เป้
ครับ
แน่นอนของเราดื่มง่าย
ดื่ม
อืม
เพราะว่าของเราเป็นพืชตระกูลซีตัสกลิ่นมันจะเป็นแบบกลิ่นส้มๆ
ง่าย นี่ฉีกให้เลย
วิธีการทานง่ายมาก
ไม่เหม็นคาว
ไม่เลยบางคนบอกว่าคอลลาเจนจากปลาจะมีกลิ่นไหมไม่
ไม่เหม็นค่ะไม่เหม็น
อ่า
เลยเพราะว่าเราใส่พืชตระกูลซีตัสแล้วก็ส้มลงไป
นี่นะคะ
ครับ
ฉีกซองแบบนี้ค่ะ ก็ง่ายๆวันละซองเดียว เอา
วันละ
นี่นะคะ
แบบง่ายๆซองเดียวก็พอแล้ว
ซอง
พอแล้วพอแล้ว
อันนี้คือจะกินแบบแนมแนมจะตื่นเช้ามาแล้วใช้น้ำเย็น
ครับ
น้ำธรรมดาแล้วก็ชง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 กินตอนท้องว่าง
แต่ของสา ผสมกับน้ำผลไม้
อ๋
ก็ได้เหมือนกัน
ก็คือแบบบูสต์ให้มันเร็ว
อ ไปด้วยกัน
ก็แล้วแต่
ขึ้นใช่
เลย
ไปด้วยกันได้หมดเหมือนกัน
ค่ะน้ำผลไม้
หนึ่งซองแบบนี้แล้วชงชงลองให้พี่เป้ได้
นี่
ชิมได้ชิมไหม
ดมกลิ่นชิมได้เลยชิมได้เลย
ชิมนิดนึงก็ได้
ดมกลิ่นอะไร
จะได้รู้ว่า
ชิมได้
แบบ
มีกลิ่น
เลย
นี้
ไหม
ใช่เป็นไงคะ
โอ้มันเป็นกลิ่นส้มอ่ะ
เนาะมัน fresh มัน
ใช่ ให้ลอง
เออ
สดชื่น
ก่อนให้ลองก่อนค่ะ
รสชาติเป็นไงคะ
นี่
อุ้ยก็เหมือนดื่มน้ำส้มเ
เห็นไหม
ใช่ไหมเหมือน
ใช่ดื่มน้ำส้ม
ลย
น้ำส้ม
ง่ายๆ happy กินไปแบบเนี้ยหนึ่งแก้ว
เออเออเออ
หนึ่งแก้วนะคะ
เท่ากับว่าได้
ผมกินเลยได้ไหมอ่ะ
ได้เลยได้เลย
เลยได้เลย
ก็คือทานหนึ่งแก้วคุณเป้รู้ไหมว่าทานหนึ่งแก้วเนี้ยถ้าเกิดว่าเราทานรูปแบบเม็ดนะคอลลาเจนรูปแบบเม็ดเราต้องทานถึง20เม็ด
อ่า
ใช
โอ้ยเหร่อ
20 เม็ดถึงจะครบไง
แต่ว่าอันนี้ แค่ซองเดียวเพราะว่าอย่างที่บ่
ใช
อืม
อกเลยว่าของเราเป็นคอลลาเจน 10,000 มิลลิกรัม
เข้มข้นมากๆค่ะ
เราอัดมาแล้วแบบแน่นๆร่างกายก็ดูดซึม
เดี๋ยวผิวพี่เป้จะเด้งดึงแล้ว
ใช่
แล้วพี่เป้ก็จะกันรังสี UV ได้ด้วย
แล้ววันนี้นะคะมาแล้วนะบอกเลยว่าเรามีความพิเศษมามอบให้กับแฟนๆรายการจริง
อ่า อ่าอ่า ค่ะ
อืม
ๆมีโปรโมชั่นพิเศษเลยดื่มง่ายผิวกระจ่างใสขึ้นเนียนเด้งขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ปกติ3กล่อง
ครับ
3 กล่องนะคะ
เราจะอยู่กันที่ 1,770 บาทแต่ว่าเราไม่ขายเพราะ
อ่า
วันไม่ขายค่ะ
มันจะแพงไปเราอยากให้กระจ่างใสกันแบบราคาเบาๆนะคะวันนี้
เออ
เราจะลดเหลือเพียง
จัดมาให้เลย
1,200 บาทเท่านั้น
โอ้ได้ทั้งสามกล่อง
นี่ได้3 กล่อง
ใช้ตั้ง 3กล่องนะได้แบบเดือนเต็มๆเลยนะ
คือแล้วเซต
ดี
ใช่หนึ่งเซตเลย
เดียวเห็นผลเลย
ถูกต้องผิวกระจ่างใสขึ้น
เหรอ
คือแบบมันจะแบบเฟซ
ทานครบเซตปุ๊บเราเห็นเลยว่าเราสว่างขึ้นผิวดีขึ้น
ผิวเรากระจ่างใสขึ้นใช่เนียนขึ้นแล้วกันได้ทั้งแสงแดดแสงไฟแสงนีออนแสง
ใช่ค่ะ
UV ทุกชนิด
ดีจะได้ดูมีคนมีออร่าอย่างเงี้ยเนาะไป
อ่า
ใช่
ไหนก็จะดูแบบ
คือที่แนวมาบอกเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยการที่เราดูแลจากภายในสู่ภายนอกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีมันเป็นเรื่องที่เราจะกระจ่างใสหรือว่าดูดีในระยะยาว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าไม่ให้ทากันแดดนะทาได้เป็นผิวชั้นนอกแต่ว่าดื่ม Nutroxsun เนี่ยมันทำให้ผิวคุณแข็งแรงแล้วกันแดดจากภายในสู่ภายนอก
ก็ทั้งภายนอกภายในนั่นแหละให้มันดี
ใช่
ควบคู่
ไปเลย
ทั้งหมดใช
กันไปก็ดี
ใช่แล้วค่ะก็คือมั่นใจพอใช้เองด้วยนะคะแล้วก็หลงรักคอลลาเจน
่ ใช่
Nutroxsun มาตั้งนานแล้ว
ก็เลยดื่มมาทุกวันเลย
ใช่เพราะมีคนทักไงมีคนทักสาวแบบทำไมดูเด็กจัง
ทุกวันไม่เคยขาด
เออแต่ผิวเขาดีจริงๆนะเนี่ยเขาก็ดีตลอด
เลยก็เลยบอกเลย
บอกเลยฮะ
เธอก็ผิวก็ดีขึ้นตลอดเลยสิ
ผิวเด้งผิวเด้ง
เอออยู่เนี่ย
ตายแล้วผิวดีแต่ละจ้าเอาผิวดีจริงผิวดีจริง
ผิวเด้งผิวเด้งสิบ้า แล้วดูอย่างพี่เจน
อ่า
เออ
นี่นะคะพี่เจนนี่เทียนโพเป็นไอดอลของทุกๆคนแนมไปเต้นกับพี่เจนนี่เจอเขาเขย่าน้ำส้มดื่มตลอด
ครับ ก็คืออันนี้เหรอ
เออใช
ก็นี่แหละค่ะนูท็อกซันพี่เจนนี่ถึงผิวเด็กผิวเนียนตลอดเวลาเพราะฉะนั้น
่ ถ้ามีขวดเช็คเนาะ
ใช่เขาจะมีขวด shake พี่เจนนี่ก็จะเช็คแล้วก็เข้าคลาสเต้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าอยากผิวเนียนผิวเด็กหรือว่าหลงรัก
ง่ายๆเลย อืม นี่นะคะ
Nutroxsun เหมือนแนมต้องกด1607นะคะย้ำเลย
อืม
ครับ
1607 3 กล่องจาก 1,770 บาทเหลือ 1,200 บาทส่งฟรีทั่วประเทศ
ฟรีทั่วประเทศ
แอบกระซิบนะถ้าโทรเข้าไปมันมีโปรโมชั่นพิเศษเหมือนกับว่าได้1แถม1เพิ่มด้วย
ฟรี ค่ะ
อ๋อต้องโทรก่อนถึง
แต่ต้องโทร
ต้องโทรต้องโทร
จะรู้
1607 เท่านั้นนะ
ต้องโทร
อยากรู้ว่ามีโปรโมชั่นอะไรพิเศษกว่านี้อีก
ใช่
ใช่
1607ต้องโทรอ่ะโทรเลยครับคุณผู้ชมตอนนี้เลยแหมวันนี้ขอบคุณมากครับคุณสาคุณ
07 ค่ะ ขอบคุณ
ขอบพระคุณ
สแนม
พี่เต้ค่ะ
ค่ะพี่เต้ขอบคุณค่ะ
ดีดีขอสักกล่องหนึ่งแล้วกันนะ
เอาไปเซตหนึ่งเลย
เอาได้เลยเหรอ
ต้องรีบออกไปโทรนะคะ
พี่สาดูผิวใสขึ้นนะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
เพราะเมื่อก่อนอะผมเจอพี่สาบ่อยมาก
นี
ดำใช่ไหม
่
เออคล้ำแต่นี้ดู
อุ้ยแต่แล้วขอ
ไม่ใช่แล้ว
กระจ่างใสขึ้นตอนนี้
อภัย
ไม่จริง
พี่เริ่มกินมาสักพักนานแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
จะบอกว่าคุณสาเนี่ยผิวเขาดีเหมือนกับเด็กแล้วเหอะแต่
อ๋อมีหน้าใสขึ้น เออ
เออ
นี่ไงคือไม่ได้เจอเป็น10
ดูวิ้งอะ
ปีนะ ก็ยังใสเหมือนเดิมถูกต้องค่ะนะคะเคล็ดลับดีๆก็ไปใช้กันนะคะส่วนวันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจาก
ครับ เอ อ ครับ
Misty Mink ด้วยค่ะ
วันนี้เวลาหมดแล้วนะฮะเสาร์อาทิตย์เจอกันใหม่ครับเจอกันอีกทีวันจันทร์เลยนะ
วันจันทร์วันจันทร์
วันจันทร์เลยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีด้วยครับ สวัสดีครับ